พ่อเอาสิป่ะ พ่อจะคีบไหม
ค่ะทุกคน อีพ่ออยู่ใส่โผล่หน้ามาเน่
ตอนนี้ว่าเป็นไร
วันเกิดสามคนนะคะ วันนี้
ทำไมหัวปลั๊ก
ยั่วๆค่ะ
มันเอาไป
พี่น้องมาเด้อจ้า หมูกระทะ หมูกระทะจ้า มาเด้อจ้า มากินหมูกระทะด้วยกันจ้า วันนี้เราอยู่ในเตาอบนะคะทุกคน กินหมูกระทะ ยั่วๆจ้ะทุกคน กินหมูกระทะวันเกิด ลูกสาวคนโต กินอะไรจ้า
อ้าว พ่อขโมยหมูหนู โอ้ หนูอุตส่าห์อย่างละเมียดละไม
มาจ้า
เขาเก่งมากๆจริงๆนะ
อร่อย
ภูเขาไฟฟูจิ พ่อเอาสิป่ะ พ่อจะคีบไหม
มีค่าเท่ากันกับพื้นที่มัน
กินหมูกระทะบวกเลขไปด้วยทุกคน น่ะ เห็นไหมทุกคน ยั่วมาก หมูกระทะบวกเลขเด้เนี่ยทุกคน เลิศค่ะ เลิศ
พี่ไม่ชอบฟิสิกส์อยู่แหละ แล้วมันจะมีดอปเปลอร์อะ ไอ้อันนั้นอะ
หมูกระทะจ้า
คิดถึงผู้ชาย
จอดแล้วพ่อ
อย่าเพิ่งจอดเด็ก
อ่ะที่ทำบ้านนะฟิลิป
อันนี้
แค่นี้ง่ายสุดแล้วนะ
อ๋อ เขาสอบผ่านเรื่องนี้
ทำแค่เสียงอ่ะ
เออ